สวัสดีครับ ทีมงาน High-Tech Micro System นะครับ วันนี้ผมมานำเสนอตัวจอเพดานตรงรุ่นนะครับ ในรถ Alphard สี่สิบ นะครับ เป็นจอ Android นะครับ แล้วก็วิธีการควบคุมตัวจอ Android เนี่ย เราจะคุมจากรีโมทก็ได้ หรือคุมจากการทัชสกรีนบนหน้าจอก็ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมลองเปิดจอให้ดูนี่ครับ ปุ่มเปิดปิดนะครับ ปุ่มปรับหน้าจอเป็นจอไฟฟ้านะครับ เสียงเราจะคุมจากรีโมทแบบนี้ก็ได้ หรือจะคุมความละเอียดนะครับ เราก็ปรับได้ หนึ่งพันแปดสิบ
ทุกความฝันในตอนที่ฉันยังยืนข้างเธอ
โอเค เป็นช่องได้
กินทั้งหมดหนึ่งกระป๋องสองกระป๋องสามกระป๋องสี่กระป๋อง และได้กาดำไปกินฟรีอีกหนึ่งกระปุกสองกระปุกสาม